สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Sirikan ทิพย์กระโทก อยู่ชั้นม.3/4 เลขที่37ค่ะ วันนี้จะมาอัดคลิปสอบซ่อม Quiz 1ชุด A ค่ะ ข้อแรกนะคะ เราก็จะแยกได้เป็น 4n นะคะ 4กำลัง 2n นะคะ ในวงเล็บก็จะเหลือ 7 คูณ 4 ลบด้วย 4กำลังลบ 1 บวก 3 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น 4 ยกกำลัง 2n ในวงเล็บนะคะก็จะเป็นคูณกัน 7 4 28 นะคะ ลบกับนี้ยกกำลังเป็นลบ 1 นะคะ เราก็เอามาทำเป็นเศษส่วนเป็นเศษ 1 ส่วน 4 บวกกับ 3 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะ 4 ยกกำลัง 2n อยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะเป็น 28 บวกกับ 3 นะคะ เป็น 31 ลบกับเศษ 1 ส่วน 4 4n ยังอยู่เหมือน 4 ยกกำลัง 2n ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะเป็น 124 ลบ 1 ค่ะ ก็จะได้คำตอบเป็น 123 ส่วน 4 คูณ 4 ยกกำลัง 2n ค่ะ ต่อมาเป็นข้อ 2 นะคะ นี่เราจะดึงตัวร่วมนะคะ ก็คือ 4n ค่ะ ในนี้ในวงเล็บก็จะเหลือ 5 บวกกับ 4 ยกกำลังลบ 1 ส่วนก็ดึงออกมาได้เป็น 4n ค่ะ ในวงเล็บก็จะเหลือ 4 ลบ 9 ตัด 4n ออกนะคะ มันก็จะเหลือเป็น 5 บวก 4 ขออภัยค่ะ เปลี่ยนเป็น 1 ส่วน 4 นะคะ เพราะ 4 มีกำลัง 1 ติดลบอยู่ค่ะ ก็จะเป็นส่วนกับลบ 5 ค่ะ ข้างบนก็จะได้เป็นทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ก็เป็น 20 บวก 1 ส่วน 4 ส่วนซ้อนก็คือลบ 5 เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็จะได้เป็น 21 ส่วน 4 คูณกับเศษ 1 ส่วนลบ 5 ค่ะ เท่ากับ 21 ส่วนลบ 20 ค่ะ จะเท่ากับ 21 20 ขอบคุณค่ะ